ใจบุญแล้วก็ต้องขอบคุณกอเจริญพาณิชย์บ้านอาวอกนะครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ก็
ที่ โดยการนำของคุณซ้อพิไลนะครับ
เราอยู่ที่ศูนย์อพยพครับ
ที่นำมาซึ่งน้ำดื่มหลายแพ็คด้วยกันนะครับวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันเนาะเพราะว่าเราเห็นพี่น้องเราลำบากนะครับ
เอาน้ำมา บริจาคครับ
ก็มีจิตใจศรัทธานะครับน้ำดื่มพี่น้องเราสามารถหยิบไปใช้ได้เลยนะครับไปดื่มได้เลยนะครับ
ก็เอามาหลายอย่างอยู่ ก็พี่น้อง
แจ้งนะครับหยิบได้เลยตอนนี้
ที่อพยพก็ มีแต่ติดชายแดนครับ
นะครับถ้าท่านหยิบไปแล้วน้ำใกล้จะหมดนะครับ
น่าจะ อยู่ศูนย์อพยพนี้ก็น่าจะ
พี่น้อง
2,000 ครับ
ผู้บริจาคก็จะมาอีกนะครับ
2,000 กว่าคนได้ครับ เยอะมากครับ
ทยอยมาเรื่อยๆนะครับทยอยมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของร้านกเจริญพาณิชย์บ้านอาวอกนะครับ
แต่ผมขอไม่ระบุตำแหน่งนะ น้ำก็ 100 แพ็คครับ น้ำ100 แพ็คแล้วก็มียากันยุงมี
บ้านอาวอกนะครับโดยเฉพาะการนำของคุณผู้ซ้อมพิไลนะครับกับทีมงานนะครับที่
ขนมมีแพมเพิร์ส ก็
ได้นำมา
ทีมงานณรงค์ทรัพย์
น้ำดื่มนะครับ
เจริญครับ
ตอนเย็นถ้าเป็นขนมเด็กๆก็ยังมีเนาะถ้ามีนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นขนมแจกเด็กมาแจกเองก็ได้ตอนเย็น
ได้มาบริจาค ยา
ตอนเย็นค่อยเอามาก็ได้
โอ้ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ก็ขอบคุณนะครับทีมงานหกล้อจากอำเภอเมืองสุรินทร์ของเรานะครับมีน้ำดื่มมีนมมีขนมนะครับที่นำมาให้กับพี่น้องเราที่อยู่ในศูนย์อพยพแห่งนี้750ท่านแล้วตอนนี้นะครับ
โอ้คนเยอะมากครับ
เย็นนี้800 กว่าแล้วโอ้โห800
ก็ใครที
กว่าแล้วค่รับ
จะร่วม
วันนี้ 1,000 คนสูตรนี้แน่นอน
บริจาคก็ เชิญได้ครับ ก็ยังขาด
นะครับที่โรงเรียนประมาณ 2,000 กว่าแล้วนะครับของเราประมาณ
หลายอย่างอยู่ครับ มีขาดหลายอย่างอยู่
800 แล้วนะครับตอนเย็นนี้ก็ได้ 1,000 นะครับ
ก็ใครที่จะร่วมบริจาคก็ทักแชทมาได้ครับผมก็
ไม่เป็นไรนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแตกนะครับโดยการนำของท่านนายกเป็นวัดสมชื่น
บอกตำแหน่งไม่ได้ครับบอกไม่ได้จริงๆครับ
เราพร้อมยินดีให้การต้อนรับทุกท่านนะครับที่มา
ก็มีหลายจุดครับศูนย์อพยพ มีหลายอำเภอหลายตำบลครับ
พึ่งพาอาศัยนะครับเราพร้อมที่การบริการนะครับเรามีทีมงานที่เข้มแข็งนะครับท่านฝ่ายปกครองก็ดี
ก็ศูนย์ที่ผมมานี่ก็ขาดแคลนที่สุดแล้ว
นะครับ
ขาดแคลนที่สุดแล้ว
ตอนนี้ขอรับบริจาคนะครับเงินซื้อเครื่องปรุง
ก็มีน้ำไม่กี่แพ็คเอง
ส้มตำเรายังขาดเราลงไปแล้ว
นิดเดียวครับแต่คนนี่หลักพันครับหลัก 2,000 ขึ้นอ่ะเกือบ
3,000 เรียบร้อยแล้ว
3,000 อ่ะ
นะครับผู้ใจบุญนะครับที่บริจาคปัจจัยซื้อเครื่อง
ครับสวัสดีครับ
ส้มตำนะครับ ถ้าว่าอร่อยก็เอามาบริจาคเลยก็ได้
วันนี้มาคันเดียวครับ บินเดียวเลย
เราขาดแล้วตอนนี้ เพราะเราต้องซื้อเราซื้อเองไม่ได้โอ้ท่านประธานอสมท่านทหารดำมาอีกแล้ว200 บาทต้องขอบคุณท่านโอ้ท่านฟังผมก็ต้องฟังอีกแล้วนะครับ100เนี่ย โอ้ขอบคุณท่านทหารที่นำเพิ่มเติมอีก200 บาทนะครับผมก็เพิ่มอีก100
เด็กก็เยอะนะ
บาทนะครับท่านผู้ช่วยเราเพิ่มอีก 200
ก็มีแต่ พี่น้องบ้านติดเขตชายแดนไทยกัมพูชาครับ
โอ้
อพยพเข้ามา
คุณสมปองพิไลจากตุ่มน้อยนะครับตอนนี้มีงบมาประมาณ
ก็จากที่ อพยพมาก็ไกลพอสมควรครับ ก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยไว้ก่อนครับ
2 หลักต้องขอบคุณด้วยท่านใดที่ยังขาดงบนะครับ โอเคนะครับส้มตำตอนนี้ได้งบแล้ว300 บาทนะครับยังไม่พอท่านใดที่จะร่วมบริจาคเพิ่มเติมนะครับแจ้งได้เลยนะครับบริจาคที่ผมได้เลยนะครับ ผมก็พักไป2 ครั้งแล้ววันนี้ตังค์ไปหมดกระเป๋าผมไม่กลับบ้านเมื่อคืนคุยกับแม่บ้านว่าผมไม่ได้กลับบ้านเลย
ก็ยังเหลืออีกหลายที่ก็ รอดูก่อนครับ รอดูยอด
แฟนผมเยอะอยู่นี่
ช่วยเหลือก็จะไปอี
นะครับ
กหลายที่อยู่ ลงเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับจากไหนครับนี่ พี่น้องตาตุ่มไหม ฮะบ้านไหนที่บ้านโพนชายโอ้ขอบคุณนะพี่น้องจากโพนชายนะครับโอ้ อาจจะมีมุ้งเหลืออีกหลังหนึ่งนะครับแล้วก็ผ้าห่ม อันนี้ใหญ่เนาะเพราะกันยุงได้เนาะ
มีแค่นี้ครับน้ำแต่ก็ไม่น่าพอครับ
แต่ท่านไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ายุงคอนแทคจะไม่กัดคนต่างถิ่นนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้จักลินนะครับเขาจะกลัว เอาหมดแล้วได้เหลือแต่ผ้าห่ม
ได้แมคโครกลับบ้านเลยคันหนึ่งโอ้
เอาผ้าห่มนะ อีกมือพวกนี้
จอดถูกที่ด้วย <laughs>
ทีมงานจากตรงน้อยนี่ผู้ใหญ่บ้านมาอยู่นี่ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับผม
รถก็
ตอนนี้ก็ส้มตำผมได้มาแล้ว500
เป็นร้อยคันอ่ะ
บาทนะครับยังขาดอยู่นะครับยังขาดอยู่
อันนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้ว ไม่มีอะไรมาก
นะครับท่านใดที่จะ ร่วมบริจาคเพิ่มเติมนะครับก็มาบริจาคได้ 10 20 บาท5
อ่ะไป
บาทผมก็เอานะครับ
ครับกลับแล้วครับผม
บาทหนึ่งผมก็เอานะครับ มาอีกแล้วจากทีมงานตรงน้อยขอบคุณท่านผู้ใหญ่ภัยสมชื่นนะครับผู้ใหญ่บ้านตรงน้อย นะครับทีมงาน
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
แพรทองสอนงามจากตรงน้อยโอ้โหมาครู
เดี๋ยวไปอีก ที่หนึ่งก็ เดี๋ยวอัปเดต
มาอีกแล้วนะครับมาครูผู้เฒ่าผู้แก่นะครับมาครู
ให้ลงเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ